สวย เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูบัวทางนี้ สวยงามสวยงาม ว้าวดูลมมาแต่ละทีนะคะ ลมมาแต่ละทีเย็นเย็น ดูต้นโพนะคะทุกคน ดูต้นโพ ต้นโพลมมาแต่ละทีเย็นเย็น ลมลมเย็นดีมากเลย สดชื่น สดชื่นมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมี มีคลอง มีคลอง มี ว้าว ให้เพื่อนๆชมปลา ว้าวว้าวดูปลาค่ะ ปลา มีปลาบุ๋ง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 ด้วย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน สวยงาม สวยงาม เห็นแล้วสดชื่นค่ะ บรรยากาศดีดีปลาเยอะแยะเลยทุกคน อากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลย กำลังดีเลย ดอกบัวก็กำลังสวย นี่เพื่อนๆดูดอก บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศทางด้านนู้นนะคะ ทางนี้จะมีต้นโพ เห็นต้นโพไหมสวย เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูบัวทางนี้ สวยงามสวยงาม ว้าวดูลม ว้าว ให้เพื่อนๆชมปลา ทุกคนอากาศดีมากเลย ชอบชอบ เอา เต็มเลย บัวกำลังสวยๆเลยค่ะทางนี้ บัวสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชม ลมลมเย็นดีมากเลย สดชื่น สดชื่นมากเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมี มีคลอง มีคลอง มีที่เดินแบบสวยๆชิลๆค่ะ บรรยากาศดีๆ อู้ลมคลองที่มีปลาด้วยนะคะ มีบางทีก็จะเจอน้องเต่าด้วย พี่ก็อาจจะเจอน้องเต่าด้วย แต่วันนี้ไม่เห็นมีน้องเต่า บรรยากาศดีมากเลย สดชื่นเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ที่ไหนอากาศร้อนๆบ้าง มาชมที่นี่บรรยากาศดีๆ อากาศไม่ร้อนนะคะ บัวทางนี้ดีกว่านะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ เย็นมากเลยอ่ะ ว้าวสดชื่นสดชื่น ลมแรงมากเลยค่ะ เสียงใบ ว้าวว้าวดูปลาค่ะ ปลา มีปลาบุ๋ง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 ด้วย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวย สวยสวย โอเคนะคะวันนี้ โอเคนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับชม ลมลมเย็นดีมากเลยสดชื่น สดชื่นมากเลยค่ะฝั่งนี้ก็จะมี มีคลองมีคลองมี สวยงามสวยงาม เห็นแล้วสดชื่นค่ะ บรรยากาศดีดีปลาเยอะแยะเลยทุกคน เป็นไงบ้างคะที่ไหนอากาศร้อนๆบ้าง มาชมที่นี่บรรยากาศดีๆ อากาศไม่ร้อนนะคะเอา เต็มเลย บัวกำลังสวยๆเลยค่ะทางนี้ บัวสวยๆบรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชม ไม่ร้อนค่ะเย็นค่ะ อากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ ทีก็จะเจอน้องเต่า อากาศร้อนๆเนี้ยน้องอาจจะไม่ขึ้นมา พาเพื่อนๆไปชมพาเพื่อนๆมาชมบึงบัวสวยๆค่ะบรรยากาศดีๆค่ะนี่ สวยงามนะคะสวยงามมากเลยให้เพื่อนๆชมบรรยากาศต้นโพใหญ่ๆสวยๆ สวยมาก ลมมาแต่ละทีแบบเย็นๆได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน ลมพัดมาแต่ละทีเย็นมากเลยอะ สวย สวย โอเคนะคะวันนี้อากาศเย็นๆมาให้เพื่อนๆได้ชม สดชื่นเลย นี่ค่ะ ว้าว ให้เพื่อนๆชมปลา มีที่เดินแบบสวยๆชิลๆค่ะ บรรยากาศดีๆอู้ลม สวย สวย โอเคนะคะวันนี้ใบไม้ สวยไหมคะทุกคนดูทางเดินนะ ทางเดิน อ้าว สวยงามสวยงาม สดชื่นมากเลยอะลมมาแต่ละทีลมแรงแรง อ้าว สวยงามสวยงาม สดชื่นมากเลยอะลมมาแต่ละทีลมแรงแรง ไม่ร้อนค่ะเย็นค่ะ อากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆเย็นมากเลยอ่ะ ว้าวสดชื่นสดชื่น ลมแรงมากเลยค่ะ เสียงบัวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ สวยไหมคะ อู้มีปลามีปลาด้วยทุกคน เห็นปลาไหมคะ ลมแรงด้วยนะคะ ลมแรงๆบรรยากาศดีๆต้นโพใหญ่ๆสวยๆสวยมาก ลมมาแต่ละทีแบบเย็นๆได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน ลมพัดมาแต่ละทีเย็นมากเลยอะบัวทางนี้ดีกว่านะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆว้าว ให้เพื่อนๆชมปลา บัวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ สวยไหมคะ อู้มีปลามีปลาด้วยทุกคน เห็นปลาไหมคะใบไม้ สวยไหมคะทุกคนดูทางเดินนะ ทางเดิน ดูต้นโพ ต้นโพสวยๆว้าว สวยงามสวยงาม สดชื่นมากเลยอะลมมาแต่ละทีลมแรงแรง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบึงบัวสวยไหมคะทุกคน บึงบัวค่ะ บัว ไม่ร้อนค่ะเย็นค่ะ อากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆว้าวอู้นกนกนกบินไปพอดีเลย เนี่ยเราอยู่ใต้ร่มโพค่ะ ต้นโพต้นใหญ่ๆว้าวอู้นกนกนกบินไปพอดีเลย เนี่ยเราอยู่ใต้ร่มโพค่ะ ต้นโพต้นใหญ่ๆ เห็นไหมคะ สวย สวยสวย โอเคนะคะวันนี้บัวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ สวยไหมคะ อู้มีปลามีปลาด้วยทุกคน เห็นปลาไหมคะเย็นมากเลยอ่ะ ว้าวสดชื่นสดชื่น ลมแรงมากเลยค่ะ เสียงใบ ว้าวอู้นกนกนกบินไปพอดีเลย เนี่ยเราอยู่ใต้ร่มโพค่ะ ต้นโพต้นใหญ่ๆ ดอกบัวนะคะ บัวก็กำลังสวยงาม อากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลย กำลังดีเลย ดอกบัวก็กำลังสวย นี่เพื่อนๆดูดอก โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับชม อากาศดีมากเลย สดชื่นเลยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศทางด้านนู้นนะคะ ทางนี้จะมีต้นโพ เห็นต้นโพไหมใบไม้ สวยไหมคะทุกคน ดูทางเดินนะ ทางเดิน อ้าว สวยงาม สวยงาม สดชื่นมากเลยอะ ลมมาแต่ละทีลมแรงแรง ชมบัวทางนี้ดีกว่านะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ดูนะคะ เพื่อนๆ ดอกบัวนะคะ บัวก็กำลังสวยงาม เป็นไงบ้างคะ ที่ไหนอากาศร้อนๆบ้าง